สวัสดีครับ วันนี้แอมพาทุกคนมารู้จักกับ BMW X สาม ปี สองพันสิบห้า ครับผม
เอาละครับ เราก็มาดูรอบคันกันนะครับ BMW X สาม คันนี้นะครับ จะเป็นเครื่องดีเซล ดังนั้นการขับขี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ แรงบิดเยอะมาก ขับสบายมากๆเลยครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการเป็นเจ้าของรถ BMW นะครับผม คันนี้เหมาะมากๆเลย เพราะว่าเป็นทรง เอส ยู วี นะครับ ยอดนิยมนี่เอง บรรทุกของได้เยอะนะครับ คนอื่นๆที่นั่งก็สบายทุกที่นั่งด้วยครับผมโอเคนะครับ สภาพโอเคเลย เอาละครับ ได้เวลามาดูห้องเครื่องกันแล้ว ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวเครื่องดีเซลที่มีเทอร์โบคู่เลยนะครับ ดังนั้นไม่ว่าเราจะขับความเร็วต่ำความเร็วสูงนะครับ เครื่องก็ตอบสนองดีนั่นเอง มาดูสภาพห้องเครื่องกันนะครับ ใกล้ๆแบบนี้เลย ใครที่สนใจรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือคันไหนที่อยากเป็นเจ้าของนะครับ สามารถติดต่อแจ้งแอมได้เลยนะครับ แอมจะดูจุดสำคัญสำคัญให้หมดเลยนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนต้องการที่จะดูจุดไหนเป็นพิเศษแจ้งแอมได้เลยนะครับ สวยๆครับผมเรียบร้อย คันนี้นะครับ แอมก็ได้ขับทดลองนะครับ ดูแล้วว่าการเร่งการขับขี่ช่วงล่าง เวลาขึ้นลูกระนาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งการเบรกต่างๆ ปกติครับผมไม่ต้องห่วงเลยครับ เอาละครับ เรามาดูภายในกัน ภายในเป็นสีทูโทนนะครับ อ่า อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวแอมจะให้ดูก่อน นั่นคือเลขไมล์นั่นเองนะครับ โอ้โอ สังเกตว่านี่นะครับ แอมเปิดฝากระโปรงเอาไว้เมื่อกี้ มีการแจ้งเตือนว่าปิดฝากระโปรงไม่แน่นด้วยนะครับ เดี๋ยวแอมไปปิดก่อนนะครับ ขอตัวสักครู่นะครับ เอาละครับผม เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งเก้าแปดสี่สี่สี่ นะครับผม ณ วันที่ถ่ายคลิป พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่สำคัญ นุ่มมากๆครับ กระชับมือสุดๆเลย ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ตรงนี้นะครับ คอนโซลกลางนะครับ มีแอร์คู่นะครับ แยกความเย็นซ้ายขวาได้ด้วย ที่สำคัญนี่ครับ มีช่องใส่ซีดีนะครับผม สำหรับคนที่ต้องการฟังเพลงคุณภาพสูงนั่นเอง ตรงนี้จะเป็นหน้าจอนะครับ ซ่อนเนียนไปเลย หน้าจอเมื่อสักครู่นะครับ สามารถควบคุมด้วยตัวนี้เลยนะครับ สามารถที่จะหมุนนะครับ เลือกออปชัน โยกซ้ายขวาหรือกดเป็นการเลือกที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ เวลาเราขับรถอยู่ก็สามารถกดได้สบายๆครับ ออปชันครบเลย นี่นะครับ เกียร์ไฟฟ้านะครับ ขับง่ายมากๆเลย ผมจะแนะนำนิดนึง เวลาเราดึงนะครับ สังเกตว่ามาที่เกียร์ D นะครับผม เวลาเราตบดันมือไปนะครับ มันจะมาอยู่ที่เกียร์ N เผื่อบังเอิญไปโดนนะครับ อีกทีนึง มันก็ไม่เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ยกเว้นเราจะกดปุ่มนี้ครับ กดแล้วดึงนะครับ มันจะกลายเป็นเกียร์ R ให้นะครับ ถอยหลัง และไม่ว่าเราจะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับผม เราสามารถกดปุ่ม P นะครับ เพื่อทำการจอดได้เลยทันทีครับ สะดวกสุดๆเลย เอาละครับ มาดูตรงที่วางของตรงที่แขนบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ วัสดุดีมากๆ เวลาเปิดนะครับ เขาจะมีตัวล็อกให้ด้วย กึ๊ก เห็นไหมครับ ไม่ดีดนะครับ และก็สามารถเปิดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อจะหยิบของหรือวางของด้านในได้นะครับ ตรงนี้เลย ด้านหลังนะครับ <laughs> ไม่ต้องห่วงเลย เป็นรถห้าที่นั่งที่กว้างมากๆ รับรองว่าคนในครอบครัวชอบแน่นอนครับ เอาละครับ มีกุญแจที่สามารถกดเปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้แบบนี้ด้วยนะครับ งอ ด้านหลังนะครับผมก็จะมีพรมกระดุมเข้ารูปครับผม เอาไว้วางของที่แบบของหนักๆนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีที่ตะขอเกี่ยวของได้ด้วยนะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับ เอาละครับ เรามาดูอุปกรณ์ข้างใต้กันนะครับผม เปิดให้ดูเลย อุปกรณ์จะถูกเก็บอย่างเป็นระเบียบอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับผม สำหรับฝาท้ายนะครับ เราสามารถเลือกที่จะกดปิดล็อกรถตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือปิดฝาท้ายตรงนี้ได้เลย สวยๆครับผม เอาละครับ ใครที่ต้องการเป็นเจ้าของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม คันนี้นะครับ เป็นเจ้าของได้ในราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อแอมมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด สาม สี่ สอง แปด นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผม
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.